ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรเติมเกม Inblack ร้านเติมเกม Call of Duty Mobile ที่ให้ส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยราคาถูกรับผิดชอบหลังยอดการเติม เพจหลักผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสนห้าหมื่น คน เปิดมานานกว่า สิบเอ็ด ปี หมดปัญหาโดนโกง หมดปัญหาเติมแพงต้อง Inblack เอาละครับมันก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O F คนเดิมคนเดิมนั่นเองนะครับผมคลิปในวันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตหมายเหตุไว้ตั้งแต่ตรงนี้เลยครับว่าคลิปนี้เหมาะสำหรับมือใหม่และผู้อยากจะฝึกเพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้นใครที่เป็นมือเก่าเล่นเก่งอยู่แล้วนะครับผมไม่แนะนำให้ดูคลิปนี้เพราะว่ามันจะไร้สาระมากสำหรับพวกคุณนะครับคลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเก่งอยากจะไต่แรงสูงๆหรือว่าอยากจะพัฒนาฝีมือตัวเองมากขึ้นหรือเป็นมือใหม่อะไรประมาณนี้นะครับผมแนะนำให้ดูคลิปนี้นะครับแล้วผมก็จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของความไวด้วยว่าทำไมคนที่ขอความไวของผมทั้งหลายเนี่ยผมไม่ค่อยให้ผมงกหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนั่นเองนะครับผมอย่างแรกเลยเรื่องของความไวนะครับมีคนมาขอผมเนี่ยค่อนข้างจะไม่เยอะมากหรอกแต่ก็มีอ่าพูดกันตรงๆนะครับมีคนมาขอบ้างผมจะบอกทุกครั้งนะครับว่าผมไม่อยากให้ผมไม่ได้งกผมไม่ได้หวงนะครับผมผมจริงๆแล้วเนี่ยผมให้ได้นะครับแต่ผมไม่อยากให้เพราะว่าหนึ่งโทรศัพท์ของแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันไจโรความไวนิ้วความไวอะไรอย่างเงี้ย frame rate แต่ละโทรศัพท์นะครับไม่เหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญคือบุคคลครับความไวนิ้วของเรามันสมองของเราหรือว่าอะไรของเราครับความช้าเร็วของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยฝึกให้เป็นของตัวเองซะมากกว่านะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนคร่าวๆด้วยเพราะวันนี้ผมจะมาแนะนำแบบหลายๆอย่างรวมกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็นะฮะเรื่องที่เป็นทฤษฎีก่อนก่อนที่จะไปปฏิบัตินะครับอย่างแรกเลยนะครับใครที่อยากจะเก่งใครที่อยากจะขึ้นแรงสูงๆเนี่ยผมแนะนำนะว่าอย่าออกนอกกรอบผมเห็นหลายคนแล้วนะครับแบบชอบออกนอกกรอบนะครับผมแล้วก็แบบว่ามาร้องว่าขึ้นแรงยากนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้อย่างแรกเลยนะครับไม่ต้องไปฝึกอะไรมากมายครับแค่ใช้ปืน meta อ่าผมบอกเลยครับว่าปืน meta เนี่ยมันมีข้อดีของมันหลายอย่างมากๆไม่งั้นมันมันจะไม่เป็นปืน meta นะครับคือมันจะมีปืนนอก meta กับปืนใน meta เนาะคือปืนใน meta เนี่ยส่วนมากเกมนี้จะเป็นปืนลั่นไวกับปืนที่แรงนะครับแต่ผมจะไม่อธิบายเยอะเนาะเพราะว่าถ้าอธิบายลึกเนี่ยเพราะว่าปืนลั่นไวอีกหลายปืนก็ไม่ได้ติด meta ก็มีปืนที่มันแรงไม่ติด meta ก็มีนะครับผมก็เอาเป็นว่าณปัจจุบันนี้นะครับผมแนะนำก็พวก Fennec ซี เอ็กซ์ ไนน์ Switchblade เอ็กซ์ ไนน์ อะไรพวกนี้นะครับผมปืนแรงๆก็อย่างเช่น ดี อาร์ เอช Man O' War อ่า เก้าห้าจุดห้าหก อะไรพวกนี้นะครับคือแนะนำให้เล่นปืน meta สำหรับใครที่รู้อยู่แล้วนะครับว่าปืน meta มีอะไรอย่างเงี้ยก็หันมาเล่นปืน meta นะครับเผื่อจะไต่ rank ดีขึ้นอย่าไปแบบโอ้ฉันเท่ฉันเก่งฉันนี่มันโอ้โหที่หนึ่งเล่นปืนนอก meta ยิงคนที่เล่นปืน meta ได้เนี่ยฉันดีใจอะไรอย่างงี้นะครับคุณอย่าเพิ่งไปคิดถ้าอยากจะขึ้น rank นะแต่ถ้าคุณอยากสนุกเชิญครับแต่ถ้าอยากขึ้น rank แนะนำให้เป็นปืน meta นะครับผมหรือถ้าใครยังไม่รู้ว่าปืน meta มีอะไรบ้างก็ลองไปดูในคลิปของผมเขียนว่า F D R O F Meta ก็ได้นะครับก็ดูคลิปล่าสุดผมจะอัปเดตทุกๆเดือนนะครับว่าในแต่ละซีซั่นในแต่ละ meta นั้นมีปืนอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะให้เล่นปืน meta ซะสำหรับใครที่อยากเก่งขึ้นเพราะว่าปืน meta มันเล่นง่ายและมันดีนะครับผมไม่ต้องกลัวหรอกอุ้ยเดี๋ยวเล่นปืน meta แล้วเราไปเล่นปืนอื่นมันจะกากหรือเปล่าไม่จริงครับ เล่นอย่างดูช่องผมผมผมไม่ได้เก่งนะแต่ผมคิดว่าผมก็เล่นปืนอะไรก็ได้แม่งฝีมือพอๆกันอะคือก็ยังกากเหมือนเดิมอะนึกออกปะคือผมไม่ได้ว่าผมเล่นปืนนี้แล้วผมจะเก่งกว่าปืนอื่นนึกออกปะคือปืนปืนไม่ได้มีผลขนาดนั้นครับเรื่องของฝีมือตกไม่ตกอะไรอย่างนี้นะครับก็คือมันก็เล่นคล้ายๆกันพอเล่นไปแล้วนะครับผมมาอย่างที่สองนะครับผมมันจะเกี่ยวโยงนะครับคือก้อนใหญ่หลักๆเนี่ยคือเรื่องของความไวนะครับมันจะเป็นหัวข้อหลักเลยแต่ว่าผมจะแตกแขนงมันออกมาค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับใครที่พฤติกรรมเป็นแบบที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้นะครับ อยากให้ปรับเปลี่ยนละกันเอาเป็นว่าไม่ไม่บอกให้เลิกนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะเลิกปุบปับไม่ได้แต่อยากให้เปลี่ยนแล้วก็ฝึกตามผมละกันนะครับอย่างแรกใครที่ยังลากนิ้วอยู่ลากนิ้วคืออะไรผมจะทำให้ดูลากนิ้วคือแบบนี้ครับ เนี่ย ถามว่ามันผิดไหมผมบอกได้เลยว่าลากนิ้วถ้าคุณยิงได้ไม่ผิดครับ แต่ถ้าคุณอยากเก่งขึ้นอ่ะคุณไปสามารถดูคลิปของแต่ละคนก็ได้อ่ะไม่ต้องดูผมก็ได้นะครับหรือใครอยากจะดูผมก็ได้นะไปดูคลิปที่ผมยิงก็ได้หรือจะไปดูนักแข่งไปดูสตรีมเมอร์ส่วนมากเขาจะไม่ลากนิ้วอย่างนี้หรอกครับแบบเจอศัตรูแล้วลากอย่างเงี้ยเขาไม่เขาไม่ลากอย่างเงี้ยครับเขาจะใช้เทคนิคการสะบัดเอาอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยสะบัดไปอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยสะบัดอย่างเงี้ย นะครับไม่ใช้การลากแบบ ไม่ใช้การลากแบบเนี้ยไม่ใช้การลากแบบเนี้ยนะครับเนี่ยไม่ใช้แบบนี้จะใช้เป็นสะบัดปุ๊บปุ๊บเนี่ยเห็นปะอาจจะโดนบ้างไม่โดนบ้างนะขออภัยนะครับเนี่ยสะบัดอย่างเงี้ยหรือว่าเวลาการเดินนะครับเขาจะไม่ลากอย่างงี้ เนี่ยไม่ลากอย่างเงี้ย ไปดูได้เลยครับนักกงนักแข่งหรืออะไรเงี้ยเขาไม่ไม่มีใครมันเดินลากอย่างงี้หรอกครับน้อยนะครับเนี่ยเดินลากอย่างเงี้ยไม่มีนะครับส่วนมากก็อ่ะเดินปุ๊บ เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ยแบบปุ๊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 บเนี่ยเขาจะเป็นเขาจะเป็นแบบเหลี่ยมๆจังหวะจังหวะเงี้ยฟึบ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 ไม่มีแบบลากเป็นเส้นตรงลากเป็นวงกลมอะไรเงี้ยไม่มีนะครับเขาจะเดินแบบสะบัดแล้วมันแย่ยังไงมันไม่ดียังไงควรปรับทำไมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูผมจะไม่คุมปืน ผมจะไม่คุมปืนนะครับนี่ปืนมีแรงดีดของมันนะครับผมขออนุญาตเป็นเฟนิกซ์เนาะจะได้เห็นชัดๆถ้าสมมุติว่าผมยิงอ่ะสมมุติว่าอ่ะ ตอนเนี้ยผมไม่เห็นศัตรูนะผมสไลด์ออกมาผมเล่นวางบอมนะสมมุตินะเล่นวางบอมสไลด์ออกมายังไม่เห็นศัตรูนะตรงนี้เป็นที่โล่ง สมมุติศัตรูโผล่ซ้ายสะบัดยิง อ่ะสมมุตินะอันนี้ผมอาจจะยิงไม่โดนนะครับ พอศัตรูโผล่ซ้ายสะบัดยิงอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเป็นการลากมันจะเป็นยังไงมาดู ศัตรูโผล่ซ้ายลาก เห็นไหม คุมยากขึ้นนะครับอ่ะผมไม่คุมแล้วกัน อ่ะอันนี้ไม่คุมนะสะบัด เห็นไหมว่าเปอร์เซ็นต์การยิงเนี่ย ดูนะครับเห็นปะ การเข้าเนี่ยเยอะกว่าแต่ถ้าเราลากนะครับไม่คุมนะ เนี่ยเห็นป่ะถ้าเราลากอันนี้เมื่อกี้ผมยังแอบสะบัดอยู่เลยนะเนี่ยถ้าเราลากเนี่ยไม่คุมนะครับคือปืนนะครับมันจะมีแรงดีดของมันเห็นไหมเนี่ยอ่ะผมเริ่มยิงเนี่ยมันจะมีแรงดีดถ้าคุณลาก มันจะค่อยๆดีดขึ้น นะครับมันจะค่อยๆดีดของมันเลยอย่างนี้นะแต่ถ้าคุณสะบัด เห็นป่ะว่าแรงดีดมันจะมามันมันจะมาเริ่มตรงนี้ เพราะว่าคุณสะบัดเห็นไหมเนี่ยคุณสะบัดแรงดีดมันจะมาเริ่มตรงนี้แต่ตรงเนี้ยมันจะไม่มี เห็นป่ะ แรงดีดมันจะมาเริ่มตรงนี้แต่ถ้าคุณลากแรงดีดมันจะขึ้นเป็นเนินไปเลยนะครับแบบนี้ดูนะ เนี่ยเห็นป่ะมันจะคุมยากมันจะทำให้คุณเล่นยากคุมยากแต่ถ้าคุณสะบัดเนี่ยนะครับเนี่ยสะบัดพวกเนี้ยนะครับมันทำให้คุณเล่นง่ายมากขึ้นแล้วจะฝึกยังไงสำหรับการสะบัดก็นี่แหละครับ แรกๆไม่อาจจะไม่ต้องให้บอทวิ่งก็ได้นะให้บอทยืนอยู่กับที่อย่างเงี้ยแล้วคุณสะบัดเอานะครับถ้ายังฝึกใหม่ๆอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย ฟึบ ฟึบ ฟึบอะไรอย่างนี้นะครับการการการสะบัดมันก็จะมีอยู่สองแบบหลักๆก็คือ ยิงนะครับหยุด สะบัดแล้วก็ยิง กับอีกแบบหนึ่งคือ สะบัดค้างเนี่ยยิงค้างแล้วสะบัดอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีอยู่สองแบบเนาะเนี่ย ยิงค้างแล้วสะบัดอย่างเงี้ยนะครับกับอีกแบบหนึ่งก็อย่างที่บอกไปวุบหยุดวุบหยุดปุ๊บหยุดอะไรอย่างนี้นะครับคือได้ได้หลายแบบนะครับผมเนี่ยประมาณนั้นปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหุบ scope หรือว่าจะไม่หุบ scope ก็ได้ถ้าศัตรูอยู่ใกล้ๆกันเนี้ยก็ไม่ต้องหุบอะไรประมาณนี้แต่ก็นะแล้วแต่นะครับฝึกแบบนี้เลยนะครับเนี่ยสะบัดแล้วทำยังไง มันก็อย่างที่ผมบอกไปครับมันจะอยู่ก้อนเดียวกับความไว ทำยังไงไม่ต้องลากทำยังไงฝึกตั้งแต่เดินเลยนะไม่จำเป็นต้องเจอศัตรูนะแบบไม่ใช่แบบว่าเดินมาอย่างนี้นะแล้วพอเจอศัตรูค่อยสะบัดนะคือเนี่ยฝึกตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย เนี่ยฝึกตั้งแต่แบบว่าการหันการอะไรเงี้ย เนี่ยเห็นปะเนี่ยเนี่ยนะลองมาดูคลิปเก่าๆของผมก็ได้ครับเนี่ยเวลาหันหาศัตรูเงี้ย นะครับการเดินการอะไรเงี้ยอย่าลากครับให้ให้อย่างนี้แล้วก็ต่อไปนะครับผมต่อไปนะครับผมคือการวางเป้า มีคนบอกว่าพี่ครับสอนการเดินเกมหน่อยครับผมไม่รู้หรอกครับเพราะว่า เวลาเข้าเกมนะครับคนทั้งหมดสิบคนน่ะต่อให้เป็นตัวคุณเองคุณก็เล่นไม่เหมือนเดิมหรอกครับคุณต่อให้คุณเดินไป A สิบรอบสิบเกมร้อยเกมนะครับศัตรูก็มาไม่เหมือนกันแน่นอนครับวิธีการเดินเกมเนี่ยมันต้องอ่านเป็นณตอนนั้นณวินาทีนั้นมันต้องอ่านตอนนั้นนะครับจะมาอ่านก่อนล่วงหน้าไม่ได้อันนั้นมนุษย์วิเศษนะครับผมแต่มันมีเทคนิคของมันที่ทำให้เล่นง่ายนั่นเองนะครับผมก็คือการวางเป้าการวางเป้าคืออะไรนะครับอย่าแบบนี้ คุณเห็นไหม อย่าเดินแบบนี้ มีนะครับคุณไปลองดูสตรีมเมอร์หรืออะไรก็ได้นะครับที่เขาอาจจะเป็นมือใหม่หรืออะไรเงี้ยเขามีนะครับผมเคยเจออยู่นะเนี่ยเขาเดินอย่างเงี้ย พอเจอศัตรูค่อยงัดขึ้นอย่างเงี้ย นึกออกปะคุณจะเสียจังหวะหนึ่งคุณต้องงัดขึ้น เนี่ยกว่าจะยิงกว่าจะเล็งนึกออกปะแต่ถ้าคุณคุณเดินมาตรงเงี้ย เนี่ยคุณเดินมาตรงเงี้ย มันก็พอสมมุติเจอศัตรูก็แค่เล็งแล้วยิงไม่ต้องงัดขึ้นนึกออกปะเออต่อมา มองบนอย่างเงี้ยพวกมองล่างมองบนอย่างเงี้ยอย่าไปมองนะครับผมต่อมาก็คือการวางเป้าในแต่ละจุดแต่ละมุมสมมุติว่าคุณเล่นในแต่ละด่านสมมุติแล้วกันนะครับอ่าสมมุติว่าผมเดินมาทางนี้นะครับผมเดินมาทางนี้แล้วรู้แล้วว่าเนี่ยศัตรูอ่ะมันมีสิทธิ์ที่จะอยู่ขวามือนี้อ่ะสมมติตรงตรงนี้เป็นกำแพงนะสมมุติว่าศัตรูมีสิทธิ์ที่อยู่ขวามือนี้นะครับผมอย่าทำแบบนี้ผมเห็นบ่อยเหมือนกันอันนี้ก็คือสไลด์แล้วค่อยหันอย่างเงี้ยเคยเจอปะอ่าใครเคยเจอลองคอมเมนต์นะครับว่าคุณเคยเจอแบบไหนมั่งเนี่ยสไลด์แล้วค่อยหันอย่างเงี้ยมีนะครับใครใครบอกไม่มีที่ผมเถียงใจขาดเลยนะหลักฐานก็มี <laughs> ผมมีหลักฐานแต่ผมเปิดเผยไม่ได้นะครับเดี๋ยวเจ้าตัวเขารู้เนี่ยอย่างเงี้ยสไลด์แล้วสะบัดอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับคือผมแนะนำนะเนี่ยคลิปสอนสไลด์อะไรเงี้ยผมก็มีแล้วนะครับแนะนำนะมือใหม่ใครอยากไปดูอะไรเงี้ยเนี่ยสไลด์อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นปะสไลด์อย่างงี้นะครับคลิปสอนสไลด์มีหมดแล้วนะครับเนี่ยอย่าลากอย่าลากอย่างนี้นะครับผมเนี่ยประมาณเนี้ยอย่าทำนะครับผมให้แบบว่าล็อกเป้ามาเลยสมมุติว่าคาดเดาแล้วว่าศัตรูต้องอยู่ขวามือแน่ๆสมมุตินะคาดเดาไว้ต่อให้มีหรือไม่มีก็ช่างมันเล็งรอไว้เลยอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้แต่ถ้าเขาเป็น sniper แล้วเขาเล็งเหมือนกันคุณก็อาจจะเสียชีวิตแต่อีกเทคนิคหนึ่งก็คือสมมุติว่าขวามือใช่ไหมเราฟุ๊บสไลด์ออก sniper เขาก็จะอาจจะแบบว่าลกๆลนๆหน่อยอย่างเงี้ยอ่าอย่างเงี้ยแล้วก็ยิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยปุ๊บฟุ๊บอะไรอย่างงี้นะฮะเห็นไหมคือเทคนิคก็ส่วนใหญ่แล้วอย่างที่บอกครับกลุ่มก้อนมันจะคือความไวแล้วก็การลากนิ้วนะครับเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยการสไลด์ออกมาอย่างเงี้ยแล้วค่อยสะบัดหรือว่าค่อยๆลากเงี้ยมันก็มีผลนะครับบางคนนี่มาอย่างงี้เลยผมเคยเห็นนะมาอย่างงี้เลยครับโอ้โหนึกออกปะเนี่ยมาแบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือขึ้นลงขึ้นลงงงหมดเลยนะครับผมเพราะว่าการสไลด์เนี่ยคุณสังเกตดีๆนะการสไลด์นะครับตัวละครเราจะลงต่ำแล้วค่อยขึ้นสูงนะครับเพราะว่าเนี่ยฟุบเห็นปะลงต่ำแล้วค่อยขึ้นสูงอ่ะเดี๋ยวผมจะลองงี้เห็นไหมเนี่ยผมจะลองเล็งเป้าตรงนี้นะเห็นปะเป้ามันจะค่อยๆขึ้นครับแน่นอนครับผมมันจะยิงขาก่อนอย่างเงี้ยก็ผิดถามว่ามันผิดมันก็ไม่ผิดหรอกแต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงไงนึกออกปะเนี่ยมันต้องแบบว่างัดขึ้นนิดนึงนะครับมันก็อยู่ที่การฝึกก็คืออยู่ที่การลากนิ้วอยู่ดีนะครับผมก็แนะนำเกี่ยวกับการสะบัดอยู่ดีนะครับไม่อยากให้ลากเพราะว่าการลากเนี่ยมันจะเสียวินาทีของคุณนะครับเออเนี่ยอะไรประมาณนี้อ่ะต่อมานะครับเราพูดถึงเรื่องการสะบัดการอะไรอย่างงี้อ้าวแล้วทำยังไงให้มันเข้ามือสะบัดยังไงให้มันเข้ามืออย่างแรกเลยหาก่อนหาความไวก่อนแล้วผมควรจะหาความไวให้เป็นของตัวเองยังไงครับอ่าอันนี้คือเป็นแชร์เทคนิคนะสำหรับผมนะผมไม่รู้คนอื่นคิดยังไงหรือว่าคุณอยากจะไปเล่นแล้วก็ค่อยๆปรับก็ได้แต่สำหรับผมผมจะหาแบบนี้ครับอย่างแรกเลยคุณยืนหน้าตรงหา center ก่อนเลยนะผมจะยืนตรงนี้ให้คุณนะครับวางนิ้วนิ้วโป้งขวาเนี่ยให้มันอยู่กับที่ก่อนอ่ะวางไว้ตอนนี้ผมแตะนิ้วโป้งขวาอยู่ที่จอแล้วนะแล้วหันซ้าย กลับมาห้ามยกนิ้วนะครับให้ลากแบบนี้แหละลากแบบนี้ถูกต้องแล้วครับคุณคิดไม่ผิดคือคุณวางไว้ที่ center ที่คุณวางไว้ตลอดอย่างเงี้ยแล้วคุณหันซ้ายโดยที่นิ้วไม่ฝืนถ้านิ้วฝืนเนี่ยก็คือแบบคุณลากกลับไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยอ่ะหนึ่งเห็นไหมอันนี้คือผมไม่ฝืนนิ้วนะครับเนี่ยกลับมา กลับไปนะครับผมอันนี้คือ basic นะเนี่ยเห็นปะกลับมากลับไปอย่างนี้ให้มันได้ก่อนนะครับโดยที่สามารถหันกลับหลังได้เล็กน้อยอย่างนี้ อ่าผมเนี่ยจริงๆแล้วผมหันมาได้ขนาดนี้เลยนะแต่ว่าอันนี้คือฝืนแล้วอันนี้คือฝืนแล้วนะครับผมจะเล่นยากแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้คือนิ้วผมเลยกลางจอไปแล้วเอาแค่ประมาณนี้พอแบบไม่ฝืนเนี่ยอ่ะประมาณเนี้ย จากจากตรงนี้เป็น center แล้วตรงนี้ก็เป็นเก้าสิบองศาเก้าสิบองศานะหักมาอีกนิดนึงเนี่ยประมาณเนี้ย หักมาอีกนิดนึงนะครับให้มันไม่ไม่ฝืนอ่ะเออเนี่ยนะครับเนี่ยความไวกำลังพอดีแต่ถ้าสมมุติว่าคุณตั้งเป็น center ปุ๊บแล้วคุณหักไม่ถึงให้เพิ่มความไว อ่ะให้เพิ่มความไวแต่ถ้าคุณ หักแล้วเลยเลยแบบโอ้โหกูแค่บิดนิดเดียวเนี่ยไปนู่นแล้วอ่ะหรือว่ามาขนาดนี้แล้วอ่ะแค่บิดนิดเดียวอ่ะผมแนะนำให้ลดความไวเอาแบบนี้หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเนี่ยอ่ะนับไปหนึ่ง สองเนี่ยอย่างเงี้ย สามสะบัดล่ะพอพอเลื่อนได้แล้วให้เป็นการสะบัดแทนวางไว้ที่กึ่งกลางสะบัด สะบัดเนี่ยสะบัด เนี่ยอย่างนี้ก่อนนะครับเนี่ยสะบัดโดยที่ ต่อให้มันตรงไม่ตรงก็ช่างมันแต่ขอให้มันอยู่ใน center ของเราเนี่ยนะครับเนี่ยอ่ะประมาณนี้นะครับผมเนี่ยประมาณเนี้ยแล้วโดยแล้วก็กลับหลังในเรื่องของการกลับหลังนะครับคุณไม่ต้องหวังบอกอุ้ยพี่ครับมันหันแค่เนี้ยแล้วมันจะกลับหลังไงกลับหลังก็เนี่ยง่ายๆนะครับก็คือการสะบัด นะครับเราจะไม่ใช้วิธีการลากผมแนะนำนะอย่างที่บอกไปนะครับตั้งแต่ต้นคลิปไม่แนะนำให้ลากแนะนำให้สะบัดนะครับสะบัดสะบัด การสะบัดคือการปล่อยนิ้วนะครับสะบัดคือการปล่อยนิ้วการลากนิ้วก็คือการไม่ปล่อยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยลากนิ้วผมวางอ่าวางนิ้วไว้กลางจอปุ๊บลากซ้ายนี่คือผมไม่ปล่อยเลยนะเนี่ยไม่ไม่ปล่อยแต่การสะบัดคือ อ่าสะบัดปุ๊บปล่อยนิ้วแล้วกลับมาแตะใหม่อย่างเงี้ยสะบัดปุ๊บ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 อะไรอย่างงี้นะครับผมแนะนำให้เป็นการสะบัดซะมากกว่าการกลับหลังก็ใช้การสะบัดอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยสะบัดเอา สะบัดเอาสะบัดซ้ายสะบัดขวาอะไรอย่างงี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นการอ่า คร่าวๆแล้วกันนะสำหรับคนที่อยากได้ความไวเป็นของตัวเองแล้วก็ใครที่อยากจะเก่งขึ้นนะใครที่ เป็นในจุดไหนที่ผมพูดก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันว่าเอ้ยโอ้โหพี่ผมก็เป็นนะลากนิ้วแบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับเพราะบางคนเนี่ยโห กว่าจะยิงศัตรูโดนเนื้อว่าเนี่ยสมมติเดินมาอย่างเงี้ยโฮโฮ อย่างเงี้ยมีนะในแรงค์คุณไปหาดิมันจะมีพวกลนลงลนลนโลกโลกแบบโอ้โหศัตรูอยู่ไหนศัตรูอยู่ไหนอย่างเงี้ยเคยเห็นใช่ไหมถ้าเคยเห็นก็พูดมาแบบนี้เนี่ยโอ้ยศัตรูแม่งวิ่งกระโดดเพราะว่าศัตรูเก่งๆเขากระโดดซัดปุ๊บซัดอย่างนี้เลยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยแต่พวกนั้นก็จะแบบยืนโอ้โอ้โอ้อยู่เงี้ยอ่านะครับใครเป็นนะฮะลองคอมเมนต์มานะเนี่ยเห็นไหมไม่ต้องสะบัดเยอะแยะครับเล็งหาศัตรูอะไรประมาณนี้พอนะครับอย่าไปแบบโอ้โห พี่ครับผมยิงไม่โดนเลยครับอะไรอย่างงี้มีนะครับเพราะว่าศัตรูที่อยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะซิกแซกเยอะหรือว่าคุณเจอลูกซองคุณเจอ snipe แบบว่าสไลด์ยิงอะไรอย่างงี้นะครับคุณก็จะแบบตามไม่ทันละโว้ยอะไรอย่างงี้นะครับผมแต่ว่าถ้าสะบัดเป็นก็เนี่ยเห็นเปล่าเนี่ยสะบัดเป็นก็ปุ๊บๆอะไรประมาณนี้เรื่องของ gyro เหมือนกันครับผมลืมบอกเรื่องของ gyro ไปใครที่อยากจะเล่น gyro หรือว่าเล่น gyro อยู่แล้วแล้ว gyro ยังไม่คงที่นะครับผมก็แนะนำให้เนี่ยเหมือนกันครับหันซ้ายหันขวาโดยที่ไม่หักข้อมือจนเกินไปนะครับผมให้มันพอดีให้เราเนี่ยยังยิงได้อยู่ยังกดยิงได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนี่คือการหัน gyro นะผมไม่ได้ใช้นิ้วนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช้ gyro หันเอาอะไรประมาณนี้นะครับคือ gyro มันจะไม่สะบัดมากมายหรอกครับ gyro มันก็ลากๆนี่แหละนะครับผมถ้าสะบัดเนี่ยเราก็จะมองไม่เห็นเพราะโทรศัพท์เราก็จะสะบัดเออประมาณนี้เนี่ยก็ลากๆเอาเนี่ยลากๆเอาเนี่ยลากๆเอาเอาให้มันให้มันพอดีกับตัวเองนะครับอย่าให้มันหักจนเรามองจอไม่เห็นกดยิงไม่ได้เนี่ยเอาให้มันกดยิงได้เนี่ยคุณกดยิงได้ถึงประมาณไหนอะไรประมาณนี้ถ้าคุณนั่งเล่นก็จะสบายคุณนอนเล่นก็ต้องปรับอีกแบบนึงนอนเล่นนั่งเล่นก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมเนี่ยเห็นไหม พอทุกอย่างลงตัวมันก็จะออกมาเป็นแบบ ที่คุณต้องการนั่นเองนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วน เรื่องของความไวอันนี้จบคลิปแล้วนะอันนี้จบคลิปแล้วนะใครสามารถปิดได้เลยนะครับแต่ว่าผมจะเสริมให้อีกนิดนึงนะครับผมความไวเนี่ยผมไม่แนะนำให้ปรับความไวโดยรวม นะครับสำหรับผมนะความไวโดยรวมเนี่ยมัน มันไม่โอเค ผมอยากให้ทุกคนอ่ะปรับเป็นจุดๆไปนะครับเพราะว่าแต่ละจุดแต่ละมุมไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นความไวมาตรฐานก็คือแบบนี้ไม่เล็ง เนี่ยมันจะมีหัวข้อของมันอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู หัวข้อของมันนะครับผมจะมีอยู่ก็คือ ความไวเดี๋ยวนะนะความไวกล้องนี่เห็นไหมไอ้ที่ขีดเหลืองๆซ้ายมือเนี่ยนะครับความไวกล้องนะครับแล้วก็ส่วนต่อมาคือความไวการยิงนะครับส่วนต่อมาคือความไว gyroscope แล้วก็อีกส่วนสุดท้ายนะครับ ความไวการยิง gyroscope พูดง่ายๆก็คืออันแรกคือนิ้วแบบไม่ยิงอันแรกคือใช้นิ้วแบบไม่ยิงอันที่สองนะครับความไวการยิงก็คือการใช้นิ้วแล้วก็ยิงนะครับอันที่สามคือการใช้ gyro แต่ไม่ยิงอันที่สี่คือการใช้ gyro แต่ยิงนะครับผมก็คือมันก็จะมีหัวข้อยิบย่อยของมันมาอีกก็คือเนี่ย ความไวกล้องก็คือใช้นิ้วแต่ไม่ยิงใช่ไหมมาตรฐานคืออะไรแบบนี้ครับ นี่คือมาตรฐานเนี่ยเนี่ยไอการหันปกติเนี่ยนะครับโดยที่ยังไม่ยิงนะ นะครับผมเนี่ยคือมาตรฐานนะครับหันให้มันพอดีอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับในส่วนของกล้องก็เหมือนกันนะครับกล้องเนี่ยเราไม่ควรที่จะอ่ะผมลืมบอกไปนิดนึงกล้องเนี่ยไม่ควรที่จะหันซ้ายหันขวาได้เหมือนเมื่อกี้แล้วกันนะครับเอาแค่นี้พอเอาแค่ในวงเนี่ยตอนนี้ผมเล็งอยู่ใช่ไหมคุณเห็นใช่ไหมว่าขอบมันอยู่ประมาณไหนขอบมันอยู่ประมาณเนี้ย กับประมาณเนี้ยนะครับเนี่ยเห็นป่ะขอบมันอยู่ประมาณไหนเนี่ยขอบมันอยู่ประมาณนี้ กับประมาณนี้นะครับเนี่ยเอาแค่พอแค่นี้พอแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นป่ะ แค่แค่นี้พอแล้วนะครับเอาที่จอสุดจอเนี่ยเนี่ยเวลาเล็งนะเวลาเล็งนะ เอาแค่สุดจอแล้วปรับความไวให้มันพอประมาณเนี้ยเนี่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 ยเวลาเล็งปุ๊บเนี่ยอ่ะเนี่ยไม่ฝืนเนี่ยโอเคแล้วนะครับเพราะว่าเวลาเล็งมันจะซูมแต่ถ้าใครเล่นซิงค์เนี่ยก็ ไม่รู้ละผม <laughs> เล่น sync นี่ผมผมผมไม่ชำนาญจริงๆนะผมเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะคือเล่นไม่ sync เนี่ยอ่าประมาณนี้นะครับผมมันก็จะแยกยิบย่อยของมันไปอีกนะครับส่วนความไวในการยิงมันก็จะมีในส่วนของมันไปอีกนะครับผมก็ลองไปปรับค่อยๆปรับกันดูนะครับค่อยๆปรับทีละนิดเพิ่มทีละสองทีละสามทีละห้าอย่าไปเพิ่มทีละสิบทีละยี่สิบเพิ่มทีละสองทีละห้าทีละสามอะไรประมาณนี้มันก็จะเข้ากับมือคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับที่อยากจะขึ้นแรงค์อยากจะเก่งมากขึ้นนะครับผมก็จะมาพูดสรุปอีกทีหนึ่งก็คือหนึ่งนะครับเลือกเล่นปืน meta นะครับอย่าเพิ่งไปนอกกรอบถ้าคุณเล่นเก่งแล้วค่อยนอกกรอบได้คุณอยากจะเล่นเป็นคอนเทนต์อยากจะเล่นเพื่อเอาสนุกแล้วแต่อยากจะเล่นเพื่อโชว์เท่ก็ได้นะครับว่ากูเล่นปืนนอก meta ยิงปืน meta ได้เนี่ยดีใจเหลือเกินอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการลากนะครับอย่าลากให้แนะนำให้เป็นการสะบัดเอานะครับเพราะว่าการสะบัดเนี่ยมันจะทำให้เรื่องของแรงดีดที่ผมพูดไปนะครับไม่แทบไม่มีเลยในส่วนของเริ่มต้นนะไม่ใช่ว่ายิงไปตลอดแล้วมันจะไม่มีแรงดีดไม่ใช่นะครับในจุดของเริ่มต้นเวลาเราหันหาศัตรูเนี่ยมันจะไม่มีแรงดีดแล้ว First Shot ของเราจะแม่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมนะก็จะทำให้เราได้เก่งมากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ F D R O F ลาไปก่อนบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ